สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอการทำนายดาวจร ของเดือน ธันวาคมนะฮะเป็นลัคนาราศีสิงห์นะฮะ ลัคนาราศีสิงห์นะฮะทำนายดาวจรนะครับ ทีนี้สิงห์เนี่ย ดาวประจำตัวท่านเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์นะฮะ ในช่วง กลางเดือนพฤศจิกาแล้วนะฮะกลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนธันวาเนี่ย อาทิตย์เนี่ยจะอยู่ที่พิจิกนะฮะอาทิตย์จะอยู่ที่พิจิก ทีนี้พออยู่พิจิกเนี่ยพิจิกเนี่ยเป็นเรือนพันธุนะฮะเรือนพันธุ บ้านที่ดินรถยนต์พ่อแม่อันนี้คือความหมายของพันธุนะฮะตนุรักษ์ไปตกเรื่องนี้แสดงว่า เดือนนี้ เรื่องราวเนี่ยจะอยู่ในพันธุแหละ นะฮะจะเด่นเรื่องพันธุแล้วนะฮะจะเด่นเพราะอะไรฮะเพราะตัวเองไปอยู่ตรงนี้ก็เรื่องนี้จะเด่นนะฮะ และที่สำคัญ อังคารเนี่ยเจ้าเรือนพันธุก็คือ ดาวอังคารนะฮะเจ้าเรือนพันธุเนี่ยคือดาวอังคาร ไปอยู่ที่พฤษภเล็งเข้ามาด้วย นะฮะถึงบอกว่า กลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนธันวา ราศีสิงห์เนี่ยจะต้องเด่นในเรื่องของพันธุอันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นค่อนข้างแน่นอนเลยแหละเพราะว่า อยู่ก็อยู่เล็งก็เล็งนะฮะ ทีนี้ อาทิตย์เนี่ยอยู่ที่พันธุเนี่ยอยู่กับใคร อยู่กับศุกร์ อยู่กับศุกร์ศุกร์คืออะไรฮะศุกร์คือเจ้าเรือนกัมมะเนี่ย เจ้าเรือนกัมมะเนี่ย นะฮะกับเจ้าเรือนสหัชชะอ้าวกัมมะก่อนกัมมะเล็งกัมมะแล้วกัมมะคือการงานฮะ นะฮะ และกัมมะคือการกระทำด้วย แสดงว่าคุณ จะต้องมีงานหรือการกระทำอะไรเกี่ยวกับพันธุอันนี้เนี่ยถึงบอกว่ายืนยันว่าทั้งเล็งทั้งอยู่ทั้งการงานการกระทำเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วย แสดงว่า กลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนธันวาเนี่ยเด่นเรื่องของพันธุ ครอบครัวไปทำอะไรจัดการอะไรเกี่ยวกับครอบครัวไป ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์นะฮะบ้านที่ดินรถยนต์ทีนี้อังคารเนี่ย เขาเป็นเจ้าเรือนราศีเมษก็คือสุภะนะฮะ นอกจากเป็นพันธุแล้วยังเป็นสุภะด้วยสุภะเนี่ย ที่มาอยู่ในพฤษภเนี่ยจริงๆแล้วเขาเดินไปที่มิถุนแล้วลาภะเขาเดินไปถึงลาภะแล้วนะฮะสุภะคือคารองชีวิตการใช้ชีวิตก็ได้ความสำเร็จก็ได้นะฮะไปอยู่ลาภะแสดงว่าที่ผ่านมาเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย นะ พันธุ บ้านที่ดินรถยนต์คุณอาจจะมีลาภเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคุณอาจจะมีลาภเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์ ให้ลาภให้คุณประโยชน์ คือไปไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันซื้อหวยเลขที่บ้านฉันซื้ออันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้แต่ พันธุให้ลาภเนี่ยอาจจะไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวพันธุมา ไปทำอะไรที่เกี่ยวรถยนต์มาแล้วเกิดลาภเกิดผลนะเกิดลาภเกิดผลอาจจะเป็นอย่างนั้นมาเพราะว่า พันธุไปอยู่ที่เนี่ย มิถุนเนี่ยลาภผล และตอนเนี้ย เขาถอยหลังมาอยู่พฤษภคือเขาอยู่เขาไม่ได้มาจากเมษมาพฤษภนะฮะ เขาไปถึงมิถุนแล้วกำลังจะไปกรกฎแต่ไม่ไปกรกฎพักถอยหลังเดินถอยกลับมาอะไรฮะกลับมาที่กัมมะ นะกลับมาที่กัมมะนะฮะ อาจจะว่า ตัวเองเนี่ย ที่ผ่านมาไปทำอะไรเกี่ยวกับพันธุนะฮะต้องคือไปทำอะไรแล้วล่ะไม่ใช่ว่าเพิ่งทำเดือนนี้ก็ได้อาจจะทำมาสัก2 เดือนแล้วก็ได้หรือเดือนหนึ่งก็ได้นะฮะหรือบางคนก็อาจจะมาทำในช่วงปลายๆเนี่ยนะฮะปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะฮะแล้วก็กลับมากรรมะอีกทีหนึ่งพอกลับมากรรมะแสดงว่า พันธุไปให้ลาภให้ผลแล้วต้องกลับมาทำอะไรเพิ่มเติม ต้องกลับมาทำอะไรเพิ่มเติมมัน1คน1อย่าง100คนพันคนมันก็พันเรื่องพันเป็นหมื่นเรื่องเป็นแสนเรื่องล้านเรื่องแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าตีความเนี่ยมันอยู่ในหัวข้อนี้แต่รายละเอียดจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ใครจะทำอะไรยังไงแล้วแต่คนนะฮะแต่ละคนจะให้สิ่งทั้งหมดทำ เหมือนกันไม่ได้แต่สิ่งทุกคนจะอยู่ในเรื่องเดียวกันน่าจะอยู่แถวแถวนี้มากกว่าน่าจะอยู่แถวแถวนี้มากกว่านะฮะ ทีนี้เราต้องตีความเรื่องของพันธุมาลาภผลเมื่อกระทำอะไรเกี่ยวกับพันธุและเกิดลาภเกิดผลแล้วพันธุถอยกลับมาให้กระทำเหมือนกับ ทำงานสำเร็จแล้วได้ลาภได้ผลแล้ว กลับมาแก้ไขหน่อยได้ไหมมีอะไรบางอย่างตีกลับมาเอกสารตีกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยกลับมากระทำก็คือกลับมาแก้ไขเพราะว่าการถอยหลังเหมือนกับการทบทวนนะฮะไม่เหมือนเดินหน้า <coughs> นะฮะ เดินหน้าคือ <coughs> โทษครับ เดินหน้าคือเดินไปทำแต่อันนี้ถอยหลังมาทำก็แสดงว่า ไปทำแล้ว นะไปทำแล้วเกิดลาภเกิดผลแล้วเหมือนกับ สมมุติก็ได้สมมุติเอารถไปเข้าไฟแนนซ์เอาบ้านไปรีไฟแนนซ์รีบ้านรีรถเงี้ย นะฮะรีบ้านรีรถ สัญญาผ่านไหมผ่านสิพอผ่านแล้วไงอ่ะ สัญญาผ่านแล้วนะจะรับตังค์เดี๋ยวก่อน เอกสารชิ้นนี้มันจะขาดไปนิดนึงครับขอเพิ่มเติมได้ไหมถึงได้ถอยกลับมา กระทำอะไรเกี่ยวพันธุนะฮะขอเอกสารเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับผ่านแล้วล่ะสัญญาผ่านแล้วแต่ขอตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะฮะก่อนรับเงินรับทองอะไรอย่างนี้ก็ได้ประมาณนี้ไม่ใช่ว่าต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะสมมุติว่าน่าจะอยู่แถวคือแบบที่ผมว่าเนี่ยก็เป็นไปได้แบบที่ผมว่าก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้นะฮะก็เป็นไปได้เพราะว่า ยกตัวอย่างอันนี้คือการยกตัวอย่าง มันคือการยกตัวอย่างบางคนก็อาจจะทำอย่างนู้นอย่างนี้แต่อยู่แถวๆนี้แหละ นะอยู่แถวๆนี้แหละ บ้านที่ดินรถยนต์ <coughs> ให้ลาภให้ผลและถอยมาให้ทำอะไรบางอย่างเพื่อรับลาภรับผลเพราะว่า ดูดาวการเงินท่านก็คือราศีกันดาวพุธพุธไปอยู่ราศีธนูปุตตะฮะมีความยินดีครับปุตตะคือพบความยินดี การเงินมาการเงินและลาภผลเนี่ยมาสู่ความยินดีก็แสดงว่าไอ้เงินทองลาภผลเนี่ยมีความยินดีที่จะได้มันนะ มีความยินดีที่จะได้ลาภได้ผล โดยพันธุเป็นผู้กระทำท่านเอาพันธุไปกระทำและเกิดลาภเกิดผลนี่คือเดือนพฤศจิกากลางพฤศจิกาถึงกลางเดือนธันวาน่าจะเป็นอยู่แถวๆนี้นะฮะ เพราะว่าที่ผมยกตัวอย่างเช่นทำไมเอาบ้านเอารถไปรีไฟแนนซ์อ่ะเพราะว่าผมเห็นว่าการเงินไง มันอยู่ในปุตตะไงนะฮะมันเป็นการเงินใหม่ๆที่จะเข้ามา มันเป็นการเงินใหม่ๆที่จะเข้ามาก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นการรีบ้านรีรถหรือเปล่าถึงได้เงินอะไรใหม่ๆเข้ามาอันนี้เป็นหัวข้อยังมีหัวข้ออีกเยอะแยะเลยที่เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วได้ลาภได้ผลนะฮะบางคนก็ขายก็ได้นะครับ นะฮะพันธุเนี่ยบ้านที่ดินรถยนต์ ไปกระทำอะไรเกี่ยวกับพันธุไปขายบ้านขายที่ขายบ้านขายที่ขายรถ นะฮะแล้วได้เงินใหม่ๆมาเห็นไหมไม่ใช่รีอย่างเดียวฮะขายก็ได้ขายก็ได้แล้วได้เงินใหม่ๆมาอันนี้ไม่ค่อยถ่ายซื้อนะ ทำไมอ่ะซื้อเอาเงินไปจ่าย ขายได้เงินเพราะว่าเงินอยู่ปุตตะมันคือความยินดีในเงินทองและลาภผล มันคือความยินดีในเงินทองและลาภผลนะฮะเป็นความยินดีเงินทองลาภผลแสดงว่าพอยินดีเงินทองมันไม่ได้เงินสิถ้าซื้อต้องไปจ่ายซื้อต้องไปจ่ายนะฮะไม่ใช่อย่างนี้อย่างเงี้ยน่าจะขายก็เลย น่าจะถ้าไม่รีก็น่าจะขายแหละบ้านที่ดินรถยนต์แล้วได้ไหมน่าจะได้ แต่วันเดิมมีเกตอยู่ด้วยเนาะ พอมีเกตคือยังไงอะ เพิ่มกระแสเข้าไป ก็แสดงว่าเพิ่มการกระทำเข้าไปตัวเองก็เพิ่มการกระทำให้กับตัวเองและการงานนี้ นะฮะถึงอาจจะเรียกว่า ไปขายบ้านขายที่ขายได้ไหมขายได้แล้ว พอขายได้ ติดขัดเรื่องเอกสารอะไรหรือเปล่าย้อนกลับมาทำนะเหมือนกันฮะเหมือนกันรีไฟแนนซ์อะรีได้ไหมรีได้แบงค์ว่าไงตกลงครับผมให้ครับแต่ขอเอกสารตรงนี้เพิ่มนะพอไปขายที่ขายทาง ขาดเอกสารตรงนี้ขอ เพิ่มตรงนี้หน่อยหรือที่กลับไปทำอะไรลืมเอาไปหรือเปล่า <laughs> นะฮะลืมเอาไปหรือเปล่าถึงได้ทำอะไรมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงในเกี่ยวกับเอกสารน่ะเอาไปไม่ครบไงขาดก็ต้องวิ่งกลับไปเอาหรือไปถ่ายใหม่อะไรอย่างเงี้ย นะถ่ายมาไม่ครบหรือเปล่ากลับไป ถ่ายคือเล็กๆน้อยๆมันก็คือการกระทำอ่ะผมไม่ได้บอกว่าต้องทำใหญ่โตมโหระทึกนะ เล็กๆน้อยๆมันก็คือสิ่งที่ต้องทำเช่น เขาขอบัตรประชาชน5ใบคุณมี4ทำไงอ่ะก็ต้องไปถ่ายเพิ่มอีกหนึ่ง มันก็เข้าชะตาที่ว่าต้องไปทำเพิ่มเหมือนกันนี่ถอยกลับไปทำเพิ่มมันได้อย่างนั้นบางคนเนี่ย เหตุเกิดเรื่องเล็กนิดเดียวบางคนเหตุเกิดเรื่องใหญ่ผมไม่รู้ว่าจะใหญ่จะเล็กยังไงในดวงบางทีก็ดูยาก นะมันดูยากพอดูยากแล้วไง รู้อย่างเดียวว่ามันต้องมาทำเรื่องนี้นะแต่เล็กใหญ่อ่ะอยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคนไงบางคนก็เล็กนิดเดียวบางคนก็โอ้โหงานช้างเลยอะไรเงี้ยนะฮะงานช้างเลยอะไรเงี้ยและ อังคารเนี่ยพันธุอ่ะเป็นราชาโชคแสดงว่า ได้แน่ๆราชาโชค นะ ฮะเป็นราชาโชคได้แน่ๆแต่อังคารเป็นป่าด้วยนะ <laughs> มันติดตรงอังคารเป็นป่านิดนึงอ่ะพอเป็นป่ายังไงอ่ะได้มาแล้วเสียไปไงเป็นป่าเหมือนกับว่าเฮ้ยดีใจยังเลยได้เงินใหม่ๆมา ราชาโชคเฮ้ยได้ไม่ยากด้วยแต่เป็นปะ มันมีช่องทางออกอยู่นะแสดงว่ามีรายจ่ายอะไรบางอย่างรออยู่หรือเปล่าอันนี้คิดว่าอย่างนั้นด้วยมีรายจ่ายอะไรบางอย่างรออยู่หรือเปล่า นะถึงได้เป็นปะหรือ บางคนเนี่ยช่วงนี้ตรงเนี้ยอาจจะได้ที่ได้รถมาใหม่ๆไปได้รับอะไรมาเนี่ยอาจจะไปได้รับที่ดินบ้านหรือรถพอได้มาแล้วก็ คือได้มาไม่คิดว่าจะเก็บไว้ใช้อ่ะด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่ท่านเลยนะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ได้มาแล้วเป็นปลาไงเก็บไว้ไม่อยู่นำไปขายหรือนำไปเข้าธนาคารหรืออะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นที่ว่าเอาเงินเอาบ้านไปขายเอาที่ไปขายเอารถไปขาย อาจจะไม่ใช่ของเดิมที่มีอยู่อาจจะอะไรที่เพิ่งได้มาใหม่ แล้วไม่อยากได้ของอ่ะอยากได้ตังค์ก็ต้องเอาสิ่งนั้นอ่ะ ไปเปลี่ยนเป็นเงินถึงได้เงินใหม่ๆมาถึงได้เงินใหม่ๆเพราะตรงนี้เด่นด้านเงินใหม่ๆไม่ใช่ได้ของอาจจะได้มาแต่เป็นปะ ต้องได้เป็นเงินใหม่ๆก็แสดงว่าได้มาใหม่แล้วต้องไปขายหรือเอาไปจดจำนองอะไรก็ว่ากันไป แต่ต้องได้เงินใหม่ๆมานะฮะประมาณอย่างนี้นะฮะ ในส่วนของเสาเอ่ยพฤหัสเอ่ยราหูเอ่ยเนี่ย นะฮะ ราหูเนี่ยพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้มรณะเป็นเจ้าเรือนมรณะไม่กุมไม่เล็งใครไม่ว่ากันนะฮะ เขาอยู่บ้านเขาเสาเหมือนกันไม่กุมใครไม่เล็งใครเขาอยู่บ้านเขา ลักษณะที่ว่า เขาคือเจ้าของบ้านเขาอยู่ในบ้านอ่ะเขาก็พักผ่อนของเขาอยู่นะฮะเขาพักผ่อนของเขาอยู่ นะไม่มีใครไปกวน ก็ไม่มีเรื่องราวถูกไหมคุณอยู่บ้านคุณเนี่ยนั่งนั่งกินกินนอนนอนดูทีวีตากแอร์เย็นสบาย ถ้าข้างบ้านไม่มาเคาะเพื่อนฝูงไม่มาหาหรือใครไม่มาเรียก มันก็ไม่เกิดเรื่องราวคุณก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านพักของคุณคุณเขาอยู่บ้านเขาอะนะ หรือบางทีข้างบ้านมาเอาแกงมาให้ค่ะ อันนี้มีสีมาต้องละเพราะอะไรมีคนมาหาเอาของมาให้เป็นสีเป็นสิริมงคลนะ มีคนเดินมาคุณ ไปขยับรถหน่อยนี่ไปจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นเขาอะกาลากินีมาเยือนแล้วมีเรื่องให้ไปทำแล้วไม่ถูกใจเขาแล้วไม่ถูกใจแล้วไปขยับรถให้เขาหน่อย <laughs> ไปขยับรถให้เขาหน่อยนะฮะต้องออกจากบ้านมีเรื่องราวคือต้องออกจากบ้านไปขยับรถมาให้เป็นที่เป็นทางอะไรเงี้ย นั่นก็เป็นลักษณะกาลีอันนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างประมาณอย่างเงี้ย มาเป็นสีมาเป็นกาลีจะอยู่แถวๆเนี้ยนะฮะเสาก็อยู่อย่างเงี้ยพระฤหัสอยู่อย่างเงี้ย นะฮะไม่มีใครมายุ่งเขาก็อยู่กับเขาถ้ามีใครมายุ่ง มีเรื่องให้ทายล่ะ ราหูคือมาจากราศีกุมคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญามาอยู่ในสุภะ นะฮะอันนี้เป็นดาวปีก็ทายทุก เดือนหน้าก็ทายเงี้ยเดือนนู้นก็ทายเงี้ยเพราะอะไรก็ราหูเขาก็อยู่ตรงเนี้ยนะเขาไม่มีใครมากุมมะเร็งเหมือนกัน นะเขาไม่มีใครมากุมมะเร็งเหมือนกัน ก็แสดงว่า ตั้งแต่มีนา65ถึง กลาง ตุลา66ราหูอยู่ตรงเนี้ยก็แสดงว่า ในช่วงเนี้ยที่บอกไปอ่ะเดือนปีครึ่งเนี่ย อาจจะได้คู่หุ้นส่วนมาใหม่ก็ได้ มีคู่หุ้นส่วนเข้ามาในชีวิต มีคู่ครองเข้ามาในชีวิตก็ได้นะครับเพราะว่าปัตตานิคือคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา มีคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนเข้ามาในชีวิตหรืออาจจะมีคู่ครองเข้ามาในชีวิตก็ได้นะครับซึ่งตรงเนี้ย การที่เหมือนกับเราเนี่ยกระทำอะไรเกี่ยวกับพันธุ <coughs> นะฮะเรากระทำอะไรเกี่ยวกับพันธุนะฮะ มันมีพอเรากระทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีคู่ครองมันก็ต้องมีอาจจะเป็นคู่ครองมาร่วม หรือมีคู่สัญญาเราไปขายที่นั่นก็เป็นคู่สัญญา เราไปติดต่อธนาคารไปรี ธนาคารก็เป็นคู่สัญญาเนี่ย ช่วงเนี้ย สุภะเนี่ย มีเขาเรียกว่ามีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเข้ามามีคู่ครองเข้ามานะฮะเห็นไหมแล้วเราก็กระทำตรงนั้น นะฮะเอาที่เอาบ้านเอารถไปทำอะไรเปลี่ยนไปแปลสภาพเป็นเงินเนี่ยมันก็ต้องมีคู่สัญญาโดยราหูอยู่ตรงนี้มันก็เลยมีเกณฑ์นี้เกิดขึ้น นะฮะมันเนี่ย1 2 3เนี่ย <coughs> เล็งกันเงินใหม่มีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญารออยู่แล้วเขามารออยู่แล้วรออะไรฮะ รอ3องค์นี้เขามาจ๊ะกัน นะฮะพอเจอกันรออาทิตย์ย้ายมารอศุกร์ย้ายมานะฮะ อาทิตย์ศุกร์ย้ายมารออังคารไปอยู่มิถุนกลับมาเล็งปุ๊บบางคนอาจจะกระทำมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นเดือนเพราะว่าผมบอกเลยอังคารอยู่ที่ลาภผลเป็นเดือนแล้วถอยกลับมาเหมือนกับถอยเข้ามาเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่าง น่าจะเป็นการถอยกลับมาเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่าง ด้วยเหมือนกันเพราะว่าการถอยหลังเนี่ยมันไม่ใช่การเดินหน้าอยู่ประมาณนี้นะฮะเนี่ยนะฮะ และ สิงห์เป็นอย่างนี้ทุกคนไหมไม่อะอ้าวแล้วยังไงอะ ก่อนแล้วมันต้องดูอะไรฮะดูทักษะประกอบด้วยครับ นะคือผมทายอย่างเงี้ยสิงห์จะทำเรื่องนี้แหละในช่วงที่ผมว่านะในช่วงกลางพฤศจิกาถึงกลางธันวาเนี่ยสิงห์น่าจะกระทำในเรื่องนี้ แต่ราบรื่นหรือไม่ต้องดูทักษะประกอบ นะจะราบรื่นไหมต้องดูทักษะประกอบ เป็นสีราบรื่นดีเป็นเดชก็ราบรื่นดีนะฮะเป็นกาลกินีอันนี้ไม่ราบรื่นทายว่าไงทายว่าไม่ราบรื่นนะใครเป็นกาลีเดียอ้าวอังคารเป็นกาลีก็ได้สมมุติอังคารเป็นกาลีนะฮะพันธุเป็นกาลีพันธุกาลีเล็งอาทิตย์เจ้าชะตาเล็งการงานนะฮะเล็งเกตด้วยนะฮะเท่ากับว่า ตัวพันธุเองคือเราไม่มีปัญหานะ พันธุมีปัญหาอะไรบางอย่างให้แก้ไขละทีนี้ เราต้องไปแก้ไขใครมีปัญหาพันธุเขามีปัญหา บ้านที่ดินรถยนต์ ตัวพันธุเองติดปัญหาอะไรบางอย่างที่เราต้องกระทำการแก้ไขประมาณนี้นะประมาณนี้ถ้าอังคารเป็นสีล่ะ อังคารเป็นสี นะฮะ ลื่นครับ <laughs> ลื่นฮะอาจจะอย่างที่บอกอะบัตรประชาชนถ่ายมาไม่ครบทะเบียนบ้านถ่ายไม่ครบอะไรหรือเปล่าอะไรอยู่อย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆจะติดขัดก็ถอยกลับมาในเรื่องของเล็กๆน้อยๆแล้วก็รับเงินรับทองเนี่ยเห็นไหมพอใส่ทักษะแล้ว มันมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปแต่อยู่ในหัวข้อนี้นะไม่ใช่แตกไปเรื่องอื่นไม่ใช่อยู่ในเรื่องนี้แหละ ดีร้ายอยู่ในเรื่องนี้แหละและที่สำคัญ ดาวเดิมฮะ นะ ดาวเดิม อยู่อย่างไรสำคัญกว่าทักษะคือดาวเดิมครับ นะฮะนี่คือดาวจรทั้งหมดดาวเดิมก็คือคุณเกิดมามีดาวอะไรตั้งอยู่ตรงไหนล่ะ นะฮะเขาตั้งอยู่ตรงไหน เขาสัมพันธ์อังคารอาทิตย์ศุกร์ไหม นะฮะ คู่ศัตรูนะฮะ คู่ศัตรู นะฮะ มาสัมพันธ์ถึงเนี่ย เดิมเนี่ยอันนี้เขาจรมาและอยู่ในพิกัดที่ว่าสัมพันธ์ถึงดาวร้าย เรื่องราวก็จะเปลี่ยนไปแต่ก็เปลี่ยนไปในเรื่องนี้บอกแล้วไงอยู่ภพนี้ก็คือเรื่องนี้เรื่องนี้แหละตั้งธงไว้เลยเรื่องนี้ ดีร้ายอย่างไรเข้ามาแทรก นะดีร้ายอย่างไรเข้ามาแทรก อาจจะกระทำ ถ้าดาวร้ายแทรกกาลีสถิตร่วม การค้าครั้งนี้อาจไม่สำเร็จได้ครับ มีนะฮะบอกตรงๆนะอาจทำให้ถึงขนาด กระทำการไม่สำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยกระทำการไม่สำเร็จใช้คำนี้เลยแต่ เป็นดาวจร ไม่สำเร็จในเดือนนี้ นะเราก็ต้องไปดูว่าเดี๋ยวธันวาดาวอยู่อย่างไรล่ะ พ้น กระแสของดาวเดิมที่ให้ร้ายไหม หรือบางคนผ่านเดือนไปอาจจะช่วงวันเกิดพอดี ผ่านพ้นเรื่องทักษาร้ายๆไปไหม เรื่องราวเดือนนี้ดันให้ตายก็ไม่สำเร็จดันให้ตายก็ไม่ผ่านติดขัดโน่นนี่นี่อะไรหมดเต็มหมดเลยเดี๋ยวพอเดือนหน้า โล่งละ นะฮะตำแหน่งดาวเปลี่ยน นะความสัมพันธ์ดาวก็เปลี่ยนบางคนอาจถึงขนาดทักษะเปลี่ยนร่วมด้วย จาก ยุ่งยากมาทั้งเดือนยุ่งยากมาเป็นเดือนแล้ว อยู่ๆก็สำเร็จได้โดยง่ายก็ไม่แน่เพราะว่าดาวอยู่ตำแหน่งพอเดือนหนึ่งดาวจรเนี่ยเขาจรไปอ่ะฮะเขาจรเนี่ยฮะจรพอจรไปเฮ้ยมันดีอ่ะ ก็จบ นะฮะมันดีก็จบ นะถ้าร้ายอ่ะใจเย็นๆหน่อยเดือนหน้าอาจจะดีก็ได้เพราะดาวย้ายอาจจะไม่สัมพันธ์ดาวร้ายทักษะอาจจะเปลี่ยนต่อให้ทักษะให้เปลี่ยน อย่างน้อย ดาวที่เคลื่อนไหวอ่ะ ความเปลี่ยนแปลงของดาวเดิมกับดาวจรเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนแปลงไป เรื่องราวต้องเปลี่ยนด้วยเรื่องราวต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะบางคนทำอะไรดีๆอยู่เดือนนี้เดือนหน้าแย่เคยเจอไหมนะบางคนจะตายอยู่แล้วเดือนนี้อะไรวะ พอเปลี่ยนนิดเดียว อยู่ๆโล่งขึ้นแบบว่าเฮ้ยดีขึ้นอะนะ จากไปเจอเหมือนกับเดือนที่แล้วไปเจอคู่ศัตรูเงี้ยพออีกเดือนนึงปุ๊บขยับไปเจอคู่มิตรโอ้โหดีขึ้นหน้ามือไปหลังมือเลยเคยเจอไหมอย่างนี้เคยเจอไหมเอ่ย นี่ไงดาวมันจรไปเจอดาวเดิมเข้าให้ แถมมีทักษะอะไรมาประกอบร่วมด้วย เรื่องราวบางทีเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลย นะดีๆอยู่แย่ไปเลยแย่ๆอยู่ดีไปเลย เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องดูทักษาดูดาวเดิมด้วยแล้วก็ดูดาวจรนะเดือนหน้าเป็นยังไงเดือนนี้เป็นยังไงที่ผ่านมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเราไล่ไปเรื่อยๆฟังคลิปทุกเดือนทุกเดือนมันก็อ๋อใกล้เคียงอยู่แถวๆนี้เพราะอันนี้จะให้ตรงเป๊ะมันไม่ได้หรอกนะทักษะก็ไม่มี ดาวเดิมก็ไม่รู้ นะจะให้เป๊ะไม่ได้นะเพราะมันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันยังไม่มีคือเรียกว่า จรเนี่ยมันทายได้อย่างนี้แหละจรเนี่ยทายได้อย่างนี้เลย เดิม เป็นอย่างบางคนอ่ะตรงเป๊ะเลยค่ะเพราะว่าทักษะไม่เสีย นะทักษะไม่เสีย ดาวร้ายไม่สัมพันธ์ต่อให้ดาวดีไม่สัมพันธ์ถึงแต่ดาวร้ายก็ไม่ถึงเรื่องราวก็จะอยู่แถวแถวนี้อะไรอย่างนี้ นะเรื่องราวจะอยู่แถวแถวนี้ก็เลยมันตรง กับชะตาชีวิตในช่วงนั้นพอดีเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ดาวไม่ถึงก็เป็นตามดาวจรถ้าดาวถึงก็ต้องทายร่วมกับดาวเดิมและทักษะด้วย นะฮะถึงจะออกเป็นคำทำนายได้ ประมาณนี้นะฮะจะให้ทุกคนเหมือนกันไม่ได้เพราะทุกคนเกิดมาดาวเดิมก็เหมือนกันทักษะเดิมก็เหมือนกันจรก็ไม่เหมือนกัน คำทำนายแต่ละคนราศีสิงห์เหมือนกันแต่ทำไมไม่เหมือนกันนี่แหละ จะบอกให้ว่าตรงนี้แหละนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ